พี่น้องเอ๋ยบรรยากาศฤดูทำนาบ้านป่าขาดอน นอนอยู่หน้าเลี้ยงไก่อยู่ไปแบบไทบ้าน หากินไปบ่เคยคานหวานแหส่อนตรง ลงกลางมองกับพ่อใดปลาก้อยปนแกง เข่าของแพงน้อไปนาขึ้นราคาเบิดสุยาง เบิดหนทางสิไปซื้อคือเขาพุ่นผู้อยู่เมือง บ่ต้องสิ้นเปลืองคือเขาเฮาเลี้ยงไว้มีไก่มีปลา ฝนตกมาก็มีเห็ดขึ้นดอนหาแกงต้ม งมหอยโข่งมาก้อย จับกบหน่อยน้อมาป่น ชีวิตคนกะทอนี่ก็ดีแล้วอยู่แต่หน้าสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า ให้ว่าคอยและเจ้าสนองเท่าสัวชีวัน ย่ามกินข้าวให้เมียแพงนั่นกินก่อน ให้เหลือกระลูกและก้างทางเจ้าจังคอยเล่ม สวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับทุกท่านสู่ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบวันที่สิบแปดพุธที่สิบแปดนะครับพฤษภาคมปีห้าหกห้า บรรยากาศจงลงจงเลงนะครับปานเมียสดตอนเบิดแล้วเหลือแตะน้ำนะครับ
กูจะบอกจังชัด
ถ้ามันแกงเห็นก็คือคอนหมอแล้ว
ว้ายมันแบบเสียบ
พาพี่น้องไปสอบถามเรื่องของราคานะครับวันนี้บรรยากาศอึมครึมครับฝนบ่มา สงสัยไหลไปทางสุรินทร์ล่ะยินข่าวว่าทางพุ่นนะครับ แห้งแห้งนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ เอาให้มันไหลไปทางพุ่นเด้ออุบลพ่อแล้วอุบลพ่อแล้วน้ำ ท่วมแล้วนะครับง่อยโพ้นทาวานเข่าละทั้งอุบล ซ่อมน้ำบกอยู่
ตัวหน่อยก่อนตัวหน่อยก่อน
เอาเปิดหัวเลยนะครับคนดังคนเด่นนะครับพ่อใหญ่แตะคุ้ยหน่อย ครับผมโอ้ยห้องตายอยู่กากกากอยู่
เอาค่อยน้อยเนาะ
มันนี่มีไม้ตัวเดียวเท่าไหร่พ่อตัวนี้หน่อยนี่
ตัวน้อยสองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อย
อ่ะ มันผิดแล้วบ่เขาจับจุดมันถือก็บอก
ถึงแล้วถึงแล้ว สองหมื่นสิบห้าร้อย
จ้า
เอาเอาอันมันยังขี่มอไซค์อยู่ตัวแอนแอนแอนอยู่
<laughs> บอกมันไปน้ำหมูมันขายหมูมันมาหัน
ตัวตัวใหญ่เด้ตัวใหญ่เด้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนี่ยสามหมื่นสิบห้าร้อยคือกันจ่อๆกันนี่ละ
เลื่อนกันหมื่นหนึ่งหมดที่
เออดึงก็ตัวใหญ่เนาะแบบงาม
ปาดสองหมื่นสิบห้าร้อยกับสามหมื่นสิบห้าร้อยนะครับ
อืม ขอบอกเขาเจ้าซ้อหาร้อยเพราะเลยขอบอก
บ่
มุ่งบอกบอกสุทธิวัฒน์นั่น
โอ้
อืมเรามาถามมันเราว่ามันพอฟังของข่อยมันถูก
ใส่เบอร์ใส่เบอร์
ศูนย์ ศูนย์แปดหกสองสองห้าเจ็ด
ครับ
แปดสี่หนึ่งสาม
โอ้
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามครับผมมันมีไม้ตัวเดียว
แต่ก็มันสอง
ไม่มีตัวเดียวเดินนะครับพี่น้องดังแน่บ่ดังแน่มือนี้ ตัวน้อยๆนะครับออกนมแล้วบ่พ่อ
บ่ออกมันก็บ่ได้กินดอกแม่มันนี่เจ็ดมือละ
คนก็ออกนมแล้วล่ะเบิ่งสภาพ
คนมาทันออก
ออกแล้ว ตัวน้อยๆเดินนะครับตัวน้อยนั่นสูงประมาณเมตรน้อยๆตัวใหญ่ ร้อยยี่สิบห้าขันเย่งๆแน่ก็ถึงร้อยสามสิบโทรหาพ่อใหญ่แต่ค่อยหน่อยนะครับ ตำนี้เต็มอัตราขี่นะครับขี่ พ่นจูงไปแล้วนะครับ ง่ายมองปานกบ
สามหมื่นสามพันห้า
ห้องไปที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ครับ
เหลือต่ออยู่
ครับผม
ควายแม่สาวนะครับ
ครับ
สมมาแล้วบ่เสื่องมาแล้วบ่
มันยังมันเสื่องครับค่อยของทองทองว่าง
ควายยังบ่เสื่องคนเด้อครับได้สมได้เสื่องมาแล้วบ่
ขึ้นในเกณฑ์แปดสมานสมเมืองเขานี่ละ
โอ้
<laughs>
โพดไปขึ้นละเจ็ดละแปด
อ่าลูกเหี่ยวนี่ปวดเหี่ยวก็ไปตัวเนาะ
โอ้ลูกเหี่ยว
ครับ
เอาเบิ่งควายเด้อนะครับ
สีนุ่มครับ
สีนุ่ม สูงหลายปานไหนพ่อ
ห่วย ร้อยสามสิบ
ถึงนี่เนาะ
ถึงอยู่ครับ
ส่งงามเด้อนะครับ คนขายกับรูปรอ
ครับ
ลงลงไปจะของใหญ่พ่อ หน้าตาควายนะครับ หน้าตาคนมาทายดอก
เดี๋ยวไปทายเถอะ
แข้งขาครับ โอ้งามของเพิ่นอยู่ เอ้าเอียงล่ะนี่
หืม
เอียงล่ะนี่เฮา ยังบ่ได้กล่าว
แถมครับตัวนั้นแถม
แถม
แถมเหาครับ
ประกันยังแน่ล่ะตัวนี้
ประกันว่าดอกด่างส่งขึ้น
ดอกดังทกถอนเด้
ทุกถอนก็ส่งขึ้นครับ
เฮาได้ประกันค่าทกค่าถอนอยู่
เหาแถมครับเหา
บ่ได้ประกัน
ครับเหานี่แถมซื้อดอก
เบอร์เบอร์โทรนำมานี่
ศูนย์หกสอง
ครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์ สี่แปดหนึ่งหนึ่ง
จำราคาอีกจักรอบกันนะ ราคา
ราคาบ่สามหมื่นพันห้าครับสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะ
ครับ
ไม่วานเจ้าสีหลงเราถือคนนี้
ถึงพวกนี้ก็ขายอยู่
บ้านบ้านในวันนี้
อยู่พี่บุญครับพี่บุญ
พี่บุญนะครับที่เรื่องหน้าตาคนขายนะครับ
ครับรูปรอครับรูปรอ
รูปรอ
ครับเขียวโกมี
ลอกอย่างเดียวห้องไว้จังไหนล่ะผู้เบา
ตัวละตัวละสองหมื่นสี่พันครับ
ราคา ตัวละไปเลย
ครับ
แม่ เอื้อยน้อง
ครับแม่ครับ
เอื้อยน้องนะครับราคาถือเด้อนะครับ
ม่านตัวหนึ่ง
ตัวไหนมัน
ตัวตัวนี้ครับ
ตัวเอื้อยโอ้ตัวน้อยนี่บ่
ครับ
ควายกับควายกับควายควายยังเอิญกับป้อน้อยวะ
จักรปอจักรปีนะครับ
เป็นตะซื้ออยู่นะครับร้อยยี่สิบห้า วัดเวียงเยงจักหน่อย ท่องบ่นี่
ครับผม
ท่องเด้อนะครับตัวนั้นเด้
บอครับห้องว่างตัวนั้น
ตัวโบดื้อบ่
ครับ
สูงไล่เลียกันนะครับใส่เบอร์นะผู้เบา
ศูนย์เก้าสี่หกศูนย์สามสามสามเก้าแปดครับ
ครับ บ้านเด้ครับ
พี่บูลครับ
โทรหาเด้อนะครับ ควายงามรุ่นๆราคาถูกต่อได้เนาะ
ครับผมต่ออะไรครับ
ครับผมขอบคุณครับ เอาให้เบิ่งตอนนะครับมันนี่ควายน้อยไทยทุกตัว ห้องไปพ่อราคา
ราคาตัวละสองหมื่นสี่
เอาซ้ำเมืองหันเลย
แม่น
สองหมื่นสี่แต่สีใหญ่กว่ายักหน่อยเด้อนะครับ
แม่น
ผู้หรือแม่
ตัวผู้ตัวผู้
ผู้เริ่มเมืองหันแม่คู่นะครับมันนี่ผู้คู่ราคาซ้ำกันครับผู้คู่สองสี่คือกันนะครับ สูงร้อยสามสิบหันมันเยงนะครับกระสันกระถึงเลย
บอกปัดยังมันเอง
เอาเยงยังน้อยก็ถึงดอดตัว เอาให้เบิ่งนะครับ สวดส่ง
โอ้ยจะเป็นงามได้เนาะ
สมราคาอยู่นะครับโอ้ถือครับมันนี่แหม
ถือแห้งถือแห้ง
ใส่เบอร์นะครับพ่อหนา
ศูนย์เก้าสี่ สามเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์
บ้านเด้ครับ
พี่บูลพี่บูล
พี่บูนเด้อเลยครับ อ้อจับได้ทั้งคู่ คนนั้นจับสองเสือกเลย
แม่ลูก
แม่ลูกครับแม่ลูกราคาว่าไม่ได้
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าครับ
อืม
ท้องบ่ลูกโอ้แม่
แม่สูงไปเลยสิบแปดมือ
แม่สมเรียบร้อยนะครับ
นั่นลูกมัน
ร้อยเท่าไหร่
ประมาณร้อยสามสิบนี่นะ
ร้อยสามสิบเอาถึงอยู่หรอกครับเลยพุ่นละ
ถึงอยู่เลยหรือสามสิบกว่าพุ่นละ
ก็ต้องเย่งย่อลงพุ่นละคือร้อยสามสิบนะครับ
สามสิบปลายพุ่นละ
ผู้ว่าลูก
ลูกผู้
ลูกผู้นะครับ
รอรอ
รอๆเลย
พุ่นมันคุยเนาะ
อ้าส่งดีมีใบอยู่อ่ะ
มันมีใบ
ฮะ
ทับโต
ทับโตเด้อลูกนะครับแม่ทับแม่กับทับโต
แม่น ทับโต
ห้องราคาบ่แพงนะครับแม่ลูก
โอเคพ่อฟังเนาะสี่หมื่นห้า
พ่อสื่ออยู่
ก็ซื้อเลี้ยงซื้อสองได้สาม
พ่อสื่อเลี้ยงอยู่นะครับ แถมกระลงบ่เนี่ย
เมื่อกระโดงกระแถม
แถมกระลง
ดังดีพร้อมเลย
<laughs> งามของเพิ่นอยู่นะครับ ตัวเท่าไรได้ทองนั่น
ห้อยลูกซีซีในท้อง
ประวัติ ตัวที่สี่ในทองเด้อนะครับเบอร์แน่หัวหน้า
แม่น ศูนย์แปดสาม
ครับ
สามแปดสอง ห้าเก้าห้าสี่ อยู่อำเภอเมืองเฮานี่ล่ะวัดทบนี่ล่ะ
เมี่ยงอุบลบรรทบอเด้อนะครับ
แม่น
ราคาจะถือต่อได้ ล่างหน้าล่างตาให้แล้ว
เออ งามไปยังบัดนี้
งามปัญญังอันเฮาบ่มี
บ่มี
ประกันเลยถกถอน
เออประกันทกถอนบ่มีหางดอกบ่มี
ครับ
บ่มีตำหนิ
เอาโทรหาบันเดอร์นะครับซีในทองแต่จะพูดถึงว่าเถ่าเด้
อืม บ่มันเฒ่าหญ้าตินี่
ครับครับ เอาวันนี้ราคาควายพ่อฟังแห้งนะครับ
ขายน่ะ
ของราคาไม่ได้
มองมองขายครับสองหมื่นพันครับ มองห้องดอก
โอ้ราคาสองหมื่นหนึ่งพันเด้อนะครับสองหมื่นพัน สูงร้อยยี่สิบห้าถึงนะครับบ่ต้องเยง ผู้
ลำตัวยาวดี
ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสาม สามสองห้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์
สองสองขวัญเลยเนาะข้างหน้า บ้านเด้
บ้านพระแก้วครับ
อยู่บ้านพระแก้วดงบัง
ครับ
แม่นบ่
ครับ
โทรหาเพิ่นเด้อ ราคาพ่อซื้อไปเลี้ยงอยู่นะครับ จับได้อีกต่างหาก คุณอยู่เนาะ
ครับ
เอาควายหน่อยงามๆเด้อควายผู ให้เบิ่งถ่ายอีกเทื่อนึงอ่ะ งามๆมักโทรหาเด้อราคาต่ำแห้งมื้อนี้ พอซื้อแห้ง ขอบคุณครับ
สองหมื่นพันครับคูณเนี่ย
เอาเด้อนะครับพี่น้อง
สี่สิบสอง
มาถึกแล้วมาถึกแล้ว ดอนดอนดอน ไล่ละ
รายละสองหมื่นพันครับ
สองหมื่นพันนะครับผู้หรือแม่เหรอพ่อนะ
ผู้สองตัวนี่ครับ
ผู้นะครับตัวนี้เอา ผู้น้อยๆครับน้อยๆกาบ่มีตัวละ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีกาเนาะ
ครับ
งามดีเด้อนะครับ สองหมื่นออกนุ่มแล้ววะ
ครับ
ออกนุ่มแล้วนะครับ ตัวนั้นราคาซ้ำกันผู้
ซ้ำกันครับขายใส่กันไปนะครับเป็นคู่นี่ละ
ขายคู่ไปเลยแม่ว่าตัวนั้น
ตัวนั้นโคมนั่นหาสิบหาครับลูกแม่
โอ้ตันแม่โคม
ครับ
หาสิบหาลูกแม่ลูกดอนแม่ดำ ท้องว่าแม่ ยัง
ยังดอกครับน่าจะว่างอยู่
ลูกลูกแรก
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกดอนนะครับหาสิบหา ขายโคม หาสิบหาก็แพงเด้อตัวละสองหมื่นกว่าบาทคือเก่า
ผู้ขายกล้วยเมียให้กับพยบุญ
ใช้เบอร์เนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สี่ศูนย์สี่สี่ แปดแปดเก้าครับ
โอ้นี่
ตะการครับ
มันเขียนไว้ด่ามันหอมนะครับถูกว่าสัน <laughs> แม่คม เอาให้เบิ่ง พ่อดอนนะครับ ใจลูกดอนเสย
ครับ
ตัวนี้ตัวผู้นะครับผู้นี่
ครับ
ไม่ซื้อวัดซุ่มนี่ไปยังล่ะว่าได้เป็นหมู่กัน
เบิดซุ้มก็ได้ครับ
<laughs> บ่รูปหรอกครับก็ดอนมันเป็นราคาดี ถ้าเบิ่งแม่ลูกนะครับผสมน้ำดีๆอ้ายเพิ่นว่าห้องไปเท่าได้
อืม หกหมื่นสอง
หกสิบสองนะครับตัวนี้
เออ
ในท้องผสมยังก็
สมเมืองพันล้าน
จักเดือน
ห้าเดือน
ประกัน
เออ แม่น
ประกันท้องเด้อนะครับเบิ่มพันล้าน
เออแต่ว่าเขาบอก ตัวนี้หลอดตัวนี้บ่บ่ได้ประกันผู้แม่นะมันหลอดสมหาพัน
อ๋อ โอ้เอาเอาเสือประกันผู้แม่ปันนั่น
ห้อยประกันผู้แม่หมื่นหนึ่งหลอดละหมื่น
<laughs>
เออหลอดละหมื่น
ผสมเบิ่มเบิ่มพันล้านประกันห้าเดือนนะครับแม่มัน
อืมอืม
ขายพร้อมลูกว่าราคานี่
ให้ความลูกแต่ว่าในท้องนั้น
ไม่ราคาบ่แพงเด้อนะครับพี่น้องร้อยสามสิบถึงเนาะ
อืม เออ แม่น
ความสูงแม่มันเนาะ
แม่น
ลูกของเอียงคือใจงามอยู่
เออมันดีนะว่าเลย อืม
ลูกก็งามนะครับ
เออ
สามใส่เบิ่งที่คันบ่สามสิบห้า มาถึงดอกสามหาร้อยสามสิบสามนี่แหละ
เออร้อยสามสาม
ครับเบิด
อืม โอเคเลยอืม
กระเย่งกระถึงนะครับใจลูกเบิ้งครับการใจลูกของมันใส่ได้เด้อนะครับ
เออ เออ อืม
แข้งขาลูกมัน ลูกไงเหรอเด้อนะครับรอยเศร้าถึงแหละลูกมันน่ะ ใจงามนะครับ ผสมน้ำดีจังหาก โอ้ราคาพอฟังเด้อนะครับ ใส่เบอร์นะหัวหน้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
หกสี่เจ็ด แปดสี่สองห้า
บ้าน
บ้านอำเภอบ้านพี่บูลอยู่พี่บูล
อยู่พี่บูนเด้อนะครับลูกหนาๆนี่ใจลูกใส่ได้เลย ให้เบื้องหน้าลูกมันจังหน่อย
อืม
จับได้บายได้ค้ำได้ ประกันทุกกันถอนได้
แอน
กันทุกกันถอน ประกันของแม่ สั้นหนึ่งเลยตัวนี้
สี่ยังได้
เอาแถม เดือนสามนี่แม่ แม่ทั้งลูกมีแถมทั้งสองเฮาว่าได้ประกันวะ
ฮะ
เฮาว่าประกันค่าทุกค่าถอนวะ
โอ้เขา
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าว
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวันพุธนะครับส่วงตลาดควายก็ ถือว่าบ่หลายบันไดนะครับมีควายปลาปลายประมาณจะขาหกสิบตัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับมื้อนี้ ราคาเด้อราคานะครับถึกถึกนะครับมื้อนี้ เอามักตัวใดโทรหาเพื่อเด้อนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่าน